สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนครับผม เพื่อนๆสังเกตเห็นใบกล้วยใบเหลืองๆที่อยู่ตรงปลายบ่ครับผม นั่นก็คือบ่งบอกว่าต้นกล้วยของเฮาครับผม เริ่มมีปัญหาแล้วครับผม แล้วปัญหาตรงนี้นะครับ คืออีหยังเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันครับผม บางคนก็สิคิดว่า หรือว่าเป็นกล้วยตายพรายเนาะหรือว่าเป็นเพราะเชื้อรากินใบกล้วยเนาะครับผม มื้อนี้เนาะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาตัดต้นกล้วยเบิ่งครับผมว่า เขาเป็นลักษณะแบบใดเนาะครับ ใบเหลืองอยู่ตรงกลางเนาะครับผมอยู่ตรงยอดของเขานะครับเพราะอีหยังเนาะครับผม เดี๋ยวเฮามาตัดเบิ่งนำกันว่าต้นกล้วยเกิดจากอีหยังแล้วเฮาสิหาทางป้องกันแบบใดเนาะครับผม เดี๋ยวเฮามาเอาต้นกล้วยลงเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวเฮาต้องตัดใบของเขาออกนำครับผมเพื่อนๆนี่ครับผมบ่คิดว่าสิพอเร็วปานนี้เนาะครับ นี่นี่นี่ครับ เดี๋ยวเฮากำจัดเขาก่อนครับผม เดี๋ยวผมสิให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับผมว่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเนาะครับผมว่าผมเจออีหยังครับนี่ นี่ครับผมเพื่อนๆนี่นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆชัดๆเลยครับผมนี่ นี่ครับผมเพื่อนๆเจอแล้วครับ เกิดจากหนอนเจาะลำต้นของเขานะครับ แล้วใจกล้วยของเฮาก็จะเป็นจุดสีน้ำตาลเนาะครับผมทั่วลำต้นเลยครับผมกล้วยเป็นลายๆจุดสีน้ำตาลเนาะครับ เดี๋ยวเฮามาสังเกตเบิ่งครับเพื่อนๆนี่ครับ สังเกตเบิ่งเนาะครับ มีหนอนครับผมหนอนเจาะลำต้นของเขานะครับผม สังเกตตรงขอบต้นของเขาเลยครับ ใจกล้วยของเฮาครับผม ก็จะออกเป็นจุดสีน้ำตาลจักหน่อยนะครับผม จุดลายเต็มเลยครับผม นี่ครับสาเหตุของเขานะครับ ใบเหลืองเนาะครับผม ใบกล้วยของเฮาก็จะเหลืองเนาะครับ สังเกตเบิ่งคักๆเนาะครับเพื่อนๆใจกล้วยเนาะครับ โดยรอบเนาะครับ เขาก็จะเป็นลายๆจุดสีน้ำตาลเนาะครับผมบ่งบอกถึงว่าเกิดจากการเจาะกินเนาะครับผม เกิดจากหนอนเจาะกินต้นกล้วยของเฮาเนาะครับผม นี่เป็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งเนาะครับผมที่บางคนเนาะครับ ก็จะบอกว่าเป็นเพราะว่ากล้วยตายพรายตายพรายเกิดจากอีหยังเนาะครับผม นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนาะครับผม อยู่ดีๆ ใบตกใบเหลืองลงมาเนาะครับ เมื่อเฮาเจอแบบนี้เนาะครับเพื่อนๆและเฮาสิมีวิธีป้องกันแบบใดเนาะครับผม ทางสวนของผมนะครับ ผมก็จะใส่วิธีการหมั่นดูแลต้นกล้วยป้องกันเฮ็ดให้ต้นกล้วยของเฮาโดยรอบมีความสะอาดเพื่อป้องกันหนอนและแมลงการดูแลเนาะครับผมดูแลทำความสะอาดต้นกล้วยเฮ็ดให้ต้นกล้วยสวนกล้วยของเฮาโล่งแล้วก็จะเฮ็ดให้เนาะครับแสงแดดส่องถึงแล้วก็จะช่วยในเรื่องการป้องกัน แมลงแล้วก็หนอนมาเจาะกินลำต้นของเขาเนาะครับผมนี่ก็เป็นการป้องกันอีกวิธีหนึ่งที่เฮาบ่ต้องพึ่งพายาฆ่าแมลงเนาะครับ สำหรับต้นกล้วยที่เฮาตัดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเฮาก็จะบ่ทิ้งให้เขาเสียประโยชน์เนาะครับผมบางคนก็อาจสิเอาไปทิ้งนี่ก็ บ่ว่ากันเนาะครับผมแต่สำหรับผมนี่ผมก็จะเอาไป ทำประโยชน์อีกต่อหนึ่งเนาะครับเดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งเนาะครับผมว่าผมสิใช้ประโยชน์จากต้นกล้วยที่เฮาตัดออกนี่ไปเฮ็ดอีหยังเนาะครับผมประโยชน์ของต้นกล้วยอีกด้านหนึ่งเนาะครับผมที่เฮามองข้ามเนาะครับผมมาครับบัดนี้ ด้านนี้แหละครับเพื่อน นี่คือ เฮาสินำต้นกล้วยนะครับที่เฮาเพื่อนๆสังเกตเห็นบ่ครับสังเกตเบิ่งว่าเฮาสิมีท่อท่อน้ำบาดาลเนาะครับผมพอเวลาที่เฮาสิเปิด น้ำบาดาลออกมาเนาะครับน้ำ บาดาลนี่เขาสิมีรสชาติกร่อยหรือเค็มเนาะครับผมก่อนที่เฮาสิเปิดลงบ่อพักเนาะครับเฮาก็จะใส่ ประโยชน์จากต้นกล้วยเนาะครับเพื่อมาเป็นส่วนผสมกับ น้ำบาดาลที่เฮาเปิดออกมาเนาะครับผมก่อนที่น้ำจะลงบ่อพักเนาะครับผมเฮ็ดให้น้ำบาดาลของเฮามีสารอาหารพอที่จะไป รดน้ำต้นไม้ หรือพืชต่อไปเนาะครับผมในการใช้ประโยชน์ของน้ำบาดาลเนาะครับผมถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะครับ น้ำ บาดาลของเขาก็จะมีรสชาติกร่อยหรือเค็มนะครับถ้าเฮานำเอาน้ำ บาดาลที่เฮาเปิดลงบ่อแล้วก็ไปรดพืชหรือต้นไม้ของเฮานะครับก็จะเฮ็ดให้ต้นไม้กับพืชของเฮานี่เหลืองใบเหลืองเนาะครับผมแล้วก็สิเหี่ยวแห้งผลสุดท้ายก็จะตายเนาะครับผมก่อนที่เฮานะครับสินำ น้ำบาดาลออกไปใช้ทุกครั้งนี้นะครับเฮาก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับผมเพื่อเติมสารอาหารให้กับน้ำของเฮานะครับก่อนที่จะเอาไปรดพืชต้นไม้นะครับผมเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับผมว่าเฮาสิเฮ็ดวิธีใดนะครับ วิธีเฮ็ดของเฮานะครับผมก็จะใส่นะครับผมมีดเนาะครับมาตัดลำต้นต้นกล้วยของเฮานี่เฮาก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับก่อนที่จะลงกระชังลงบ่อนะครับที่เฮาเปิดน้ำ บาดาลลงมาเนาะครับผมเฮ็ดให้น้ำ บาดาลของเฮานี่ มาผสมกับลำต้นต้นกล้วยเนาะครับเฮ็ดให้เขามีสารอาหารก่อนที่จะลงบ่อพักเนาะครับผม ถ้าเฮาสิทิ้งไปทั้งลำต้นนะครับก็จะบ่เป็นการดีเท่าที่ควรเนาะครับผมการที่ สิ่งที่ให้ประโยชน์มากที่สุดก็คือเฮาก็ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนาะครับผมลงใส่กระชังเนาะครับที่เฮาเฮ็ดไว้นี่แล้วเฮาก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับผมแล้วเฮาก็สิเอาลงบ่อนะครับเพื่อผสมกับน้ำบาดาลของเฮาเนาะครับ นี่ก็จะเป็นประโยชน์และวิธีอีกทางหนึ่งในการใช้ประโยชน์จากต้นกล้วยที่เฮาตัดออกจากกอเนาะครับผมเพราะว่าต้นกล้วยทุกต้นนะครับ การที่เขามีประโยชน์ให้เฮานี่อยู่ที่เฮานะครับว่าสินำ ประโยชน์ของเขามาใช้กับวิธีใดเนาะครับนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมนำมาใช้กับบ่อของผมนะครับผมช่วยบำบัดน้ำบาดาลช่วยบำบัดน้ำกร่อยน้ำเค็มเฮ็ดให้เขามีสารอาหารเติมสารอาหารลงไปในบ่อก่อนที่เฮาสินำน้ำมารดพืชต้นไม้ของเฮาอยู่สวนของเฮานะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ที่จะมาแชร์สาระดีๆให้กับเพื่อนๆเบิ่งมื้อนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นการดูแลต้นกล้วยว่าเป็นหยังใบกล้วยของเฮานะครับอยู่สูงๆคือจังเหลืองได้เนาะครับผมเกิดจากหนอนแทะกินลำต้นของเขาเฮ็ดให้ใบเหลืองใจกล้วยเนาะครับก็จะเป็นลายจุดออก ลายๆเป็นสีน้ำตาลเนาะครับผมและ ประโยชน์จากต้นกล้วยอีกต่อหนึ่งเนาะครับหลังจากที่เฮาตัดลำต้นของเขาออกแล้วแล้วเฮาก็สินำมาบำบัดซอยเติมสารอาหารให้กับน้ำของเฮานะครับผมก่อนที่เฮาสิเปิดน้ำบาดาลลงมานะครับลงบ่อผักเฮาก็จะนำไปบำบัดก่อนอยู่ที่กระชังของเฮานะครับเฮาก็จะหั่นกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆให้เขา ผสมกับน้ำบาดาลของเฮาเฮ็ดให้น้ำเฮามีสารอาหารเพื่อที่จะนำน้ำนะครับไป ใส่ประโยชน์รดพืชต้นไม้อีกต่อไปนะครับเมื่อเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆอยากจะเสนอแนะหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับผมก็คอมเมนต์ทักทายแล้วก็แสดงความคิดเห็นถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ให้กันและกันเมื่อเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ
คุณเพื่อนนะครับที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจนะครับผม ปลูกไว้หลายต้นนะครับต้นกล้วย พูนครับ ข้างทางพูนก็มีอีก ทางหนึ่งเนาะครับผม ขอบคุณเพื่อนสุขุทุกคนนะครับที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจนะครับผม ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกดถูกใจให้น้ำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ